ครับผมก็เพิ่งกลับมาจาก Fashion Week ครับผม
ค่ะ
กับทางแบรนด์ Gucci นั่นเองครับ
เป็นเป็นไงบ้างเอ่ย
เป็นไงบ้างคะไปร่วมชมแฟชั่นโชว์
โอ้ดีแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับผมเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นเอ่อ Women Collection ครั้งแรกของผมด้วยกับกับทาง Gucci นะครับแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆศิลปินที่เขาเป็นระดับ global หลากหลายคนมากๆเลยครับผมตื่นเต้นมาก
มีมีภาพหนึ่งร่วมเฟรมกับพี่จิน
ๆอ่าใช่ใช่ครับ
แล้วคนไทยแชร์เยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ผมคือผมเอาจริงๆตอนแรกอันนี้ผมไม่ทราบว่าแบบส่วนใหญ่ปกติพี่ๆคนอื่นเขาไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับพี่ๆ บี ที เอส เท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่ทราบไงครับแต่กลายว่าเออพอผมได้ไปถ่ายทุกคนก็แบบตื่นตาตื่นใจกันมากผมก็เลยเออขอบคุณมากๆนะครับที่เอ็นดู
ค่ะ เห็นไหมคะแบบว่ามันติดเทรนด์แฮชทงแฮชแท็กอะไรเต็มไปหมดเลยคนแชร์เยอะมาก
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนแหละครับที่ร่วมด้วยช่วยกันตลอดเกือบ week หนึ่ง week ที่ผ่านมาในช่วงแฟชั่นโชว์นี้นะครับก็ทุกคนเก่งมากปั่นจนแบบสุดท้ายเราขึ้นแบบไปติดอันดับต้นๆเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆ
ค่ะแล้วแล้วน้องจินเป็นไงบ้างคะ บี ที เอส
พี่จีนน่ารักพี่จีนน่ารักครับผมก็มีโอกาสได้พูดคุยนิดๆหน่อยๆครับผมเพราะว่าด้วยความที่พี่เขาค่อนข้างจะดังมากๆเนาะกว่าจะเข้าถึงตัวพี่เขาได้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับผมแต่ก็มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับพี่เขานิดนึงพี่เขาน่ารักมากๆเลยครับ
พูดว่าอะไรคะแบบ say hi ว่าอะไรแบบ
ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็
ไอ้กระท่องไทยแลนด์
say hello แบบเออ hi good to see you อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แอบแถมมา love you so much ไปทีหนึ่งเนาะ
นอกจากพี่จินแล้วมีใคร
<laughs> ใช่ใช่ก็น่ารักดี อะไรนะครับ
นอกจากพี่จินแล้วมีใครอีก
เออมีน้องฮันนี่ NewJeans ด้วยครับผมน้องฮันนี่เราก็มีโอกาสได้คุย แล้วก็ได้นั่งเอ่อชมแฟชั่นโชว์ข้างน้องเขาด้วยน่ารักน้องน่ารักอยู่แล้วครับผม
เราไปอิตาลีรอบนี้เป็นไงคะแบบว่าเล่าให้ฟังหน่อยสนุกไหม่เอ่ย
สนุกสนุกมากเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเหมือนกับว่าเราอันนี้เป็น
งาน
Women ครั้งแรกของเราด้วย แล้วเราก็ได้ไปเจอกับศิลปินที่แบบระดับ global ต่างๆ มากมายมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับเรานะครับ แล้วก็ เอ่อทริปครั้งนี้เพื่อนไปเยอะด้วย <laughs> อ่าใช่เราเลยมีโอกาสได้แบบเออไป hang out อะไรกับเพื่อนค่อนข้างเยอะก็เลยค่อนข้างสนุกครับทริปนี้
แล้วได้ relax ด้วย
ใช่ครับผมก็ได้ทำงานไปด้วย แล้วก็ได้พักผ่อนกับเพื่อนๆไปด้วยก็สนุกดีครับ
นอกจากนี้ชุดก็ยังว้าวด้วยนะคะ เพราะสีม่วง see-through เลยยังไงคะกราฟ
ใช่ครับผมก็ซึ่งซึ่งชุดชุดที่ผมใส่ในในวันงานแฟชั่นโชว์เนี่ยเป็นชุดที่เอ่อซาบาโตหรือเป็น creative designer ของ Gucci เนี่ยเขาตั้งใจอยากให้เราใส่อยู่แล้ว แล้วพอเราไปเห็นชุดเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบ เรากลายว่าเราเลือกชุดนี้พอดีกับที่ทางพี่ดีไซเนอร์เขาอยากจะให้เราใส่พอดีมันเลย match กันพอดีเลยครับผม
ซีทูนะคะซี
ใช่นิดนึงนิดนึงก็จะมีความแอบเซ็กซี่นิดนึงก็จะเป็นลุคที่แบบทุกๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากเท่าไหร่เพราะปกติผมก็จะไม่ค่อยโชว์เนื้อหนังมากเท่าไหร่ครับผมก็ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ออกมาดีหวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
ไปงานแฟชั่นบ่อยคนแซวว่าเป็นเจ้าชายสายแฟร์
อ่าก็ไม่ขนาดนั้นแหละครับเราแค่เป็นเป็นอีก part หนึ่งของการทำงานแล้วกันครับผมเราก็ไปทำหน้าที่ใน part ด้านงานแฟชั่นออกมาให้ดีที่สุดในการ present เสื้อผ้าที่เราใส่ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ